โอเค มาละมาละ สวัสดีคนที่หลงมาดูนะผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมอ่า Warframe นะผมไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า วันนี้มีสาระนิดหน่อยนะฮะ กับ Incarnon นะฮะ ไปเข้าเกม Incarnon Incarnon ไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเค เดี๋ยวหน้าไหนนะ หน้านี้ โอเค อ่ะ Incarnon ตอนนี้ Incarnon มันแยกอยู่ประมาณทั้งสองประเภทนะผมเป็น Incarnon ปกตินะฮะ Incarnon เฉยๆเลย Incarnon Weapon นะครับผมมีอยู่ ห้า ชิ้นด้วยกันประมาณนี้นะฮะ หาได้จากซาลิมาน อ่ะซาลิมาน เดี๋ยวผมไปชี้อีกทีนะว่าซาลิมานอยู่ไหน Incarnon ปกติอะครับ มันจะเป็น Incarnon ที่แบบว่าอ่า craft มาเสร็จปุ๊บ เราสามารถใช้งานได้เลย ก็คือไปทำ quest หรืออะไรก็แล้วแต่นะเนาะ แล้วก็ไปยิงยิงหัวแล้วก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดโดยใช้เมาส์กลางเนาะเป็น Incarnon อ่ะวิธีจะได้มาก็คือเราต้องไปอ่าจบไอ้นี่ Angel of Zariman ก่อน ก่อนจะไป Angel of Zariman เราต้องไป New World ก่อนอ่ะประมาณนี้ พอเสร็จแล้ว เราก็ไปทำ quest Angel of Zariman เนาะแล้วก็จะไปที่นี่นี่ซาลิมานตรงนี้เลย นี่นะครับ โดดเข้าไปตรงนี้ จะไปดูกัน แต่ว่าไอ้ตรงของซาลิมานใช่ปะมันน่าจะจำเป็นต้องทำแต้มเมืองก่อนนะ ถ้าทำแต้มเมืองก็ของคนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปที่คาวาเลโรแล้วกันนะฮะ อันนี้คือในกรณีที่ทำแต้มเมืองเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เราก็ไปแลกของจากที่ได้เลย Incarnon จะอยู่ในไอ้แผงตรงนี้แหละ ไปที่อันนี้ อ่ะ เนี่ยห้าชิ้นนะครับผม โอ้กระตุกตก อย่างละห้าชิ้นก็ใช้เครดิตใช้ Pinion ใช้ Quill ใช้ของในซาลิมานเนี่ยแหละครับ พวกนี้ อ่า พวก Pinion ก็จะหาได้จากพวก Void Angel เออ Void Angel ใน Exterminate นะครับผม แล้วก็ Quill Quinn Quinn หรือ Quill แล้วอ่านอ่านผิดอ่านถูกไงขออภัยนะ นั่นแหละหาใน Exterminate ได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะหาพวกใน Exterminate ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ไอ้นี่เหมือนกัน Lantern Lantern ก็หาจากการตีกล่องหรือ drop ออกตามด่าน Exterminate หรือไม่ก็ด่านที่เหลือในซาลิมานนี่แหละ ก็ทำ bounty กันไปเนาะ แล้วก็จะมีไออะไรเนี่ย Track Prism อ่ะ Track Prism ก็ drop จากไอตัวผีในซาลิมานนั่นแหละ ก็เป็นตัว track เนาะ ประมาณนี้ อืมเหมือนกันเลย Alloy Plate น่าจะปกติเนาะไม่มีอะไร อ่ะที่เหลือก็ประมาณนี้นะฮะ
Not feeling it.
ก็สามารถทำได้แล้วก็กด Evo Incarnon
Okay, bring it to life.
อ่า อันนี้จะเป็นนี่ อย่างอันเนี้ย ก็คือพอได้มาเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมานั่งทำ Evo ด้วยเนาะ ก็คือทำ quest ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบนั่นแหละ ประมาณห้า quest ใช่ปะสี่หรือห้าวะอ๋ออันแรกน่าจะกดได้เลย เราก็ไปทำอีกสี่ quest นะฮะ จนเสร็จ เราถึงจะเอา Incarnon ไปใช้งานได้เนาะ อันเนี้ยคือ Incarnon ปกติ ต่อไปเป็น Incarnon Genesis นะฮะ Incarnon Genesis ก็คือตรงนี้ แป๊บนึงนะ อ่า นี่ อันนี้ Incarnon ปกติ ห้า ชิ้น แล้วก็จะมี Incarnon Genesis ก็จะแยกออกจาก Incarnon ปกติ คืออันข้างบนอ่ะ มันเป็นปืนพร้อมกับโหมด Incarnon ของมันเลยถูกไหม แต่อันข้างล่างเนี่ยก็คือจะเป็นการที่เอาปืนแต่ก่อนอ่ะ ปืนแต่ก่อนที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ เอามาทำ เอามาติด Incarnon ให้มันใช้งานแล้วมีโหมด Incarnon ขึ้นมาเนาะ อย่าง Baton พอติด Incarnon เข้าไปก็จะสามารถมีอะไรนะ ยิงแล้วกดเมาส์กลางเพื่อเปลี่ยนโหมดได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรเนี่ย Baton ปกติ เอ็ม เค Mark วัน Baton Baton Prime Baton Vandal พวกนี้สามารถติด Incarnon ได้หมดเลยนะ แต่ว่าเราสามารถเราต้องไป ไปปลดไอไอ Incarnon มาก่อนเนาะ อ่ะที่วิธีปลดก็คือตรงนี้ ไปที่แป๊บนึงต้อง quest ก่อน quest ก่อน โอเค ไปที่ quest นะฮะ วิธีปลดก็อันนี้มันเป็น quest quest ใหม่ที่น่าจะมาพักนึงแล้วแหละ แต่ว่าผู้เล่นใหม่สามารถเล่นได้ด้วยนะ ก็คือ Delivery Paradox นะครับผม ก็คือกดเข้าไปแล้วก็ทำ quest ให้เสร็จเนาะ พอหลังจากทำ quest เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ quest ในเรื่องเนาะ อ่ะ ตรงนี้ โอเค ก็จะเป็นระดับปกติกับระดับ Steel Path เนาะ ไม่แน่ใจเห็นไหมอ่ะเราเอาเราเอาหัวหลบก่อน อ่ะ ระดับปกติกับ Steel Path ระดับปกติมันจะเป็น อ่า ให้เลือกตัวละคร Warframe สามตัวเนาะ อันนี้ข้ามไปก่อนเลย สิ่งที่เราต้องไปทำก็คือ Steel Path Steel Path ก็คือตรงนี้ มันจะมีไอเขาเรียกอะไรนะ ไอระบบ Incarnon โผล่ขึ้นมา แต่อันนี้ผมเลือกไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ อ่า มันจะเป็นประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ายังไม่ได้เลือกมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ อ่ะ นี่ห้าชิ้นเนาะ สัปดาห์หนึ่งมันจะมีห้าชิ้น แล้วก็จะวนไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ทำ ทำสัปดาห์ละสองชิ้น เออ เลเวลห้ากับเลเวลสิบเนาะ ก็จะเป็นแผงประมาณนี้ อันนี้ผมเลือกเป็นคูว่าไว้ เลเวลห้าเป็นคูว่า แล้วก็เลเวลสิบเป็นไอ รีเวนมอดเนาะ อ่ะ วิธีปลด Steel Path ของโหมดนี้ก็คือ เราต้องเล่นไอ The Circuit แล้วก็ Delivery แล้วก็ Lone Story อย่างละหนึ่งครั้งให้มันครบอะครับ แล้ว Steel Path ถึงจะปลด พอหลังจากคุณปลด Steel Path แล้วคุณก็ไปลง Circuit ให้ครบเวลสิบถึงจะได้ Incarnon มา ไม่สิต้องบอกว่าถึงเวลห้าได้ Incarnon ชิ้นที่หนึ่งแล้วก็ถึงเวลสิบได้ Incarnon อีกชิ้นเนาะ อีกชิ้นหนึ่งเนาะ เออ แล้วทีเนี้ยทุกสัปดาห์มันจะมีอ่า Incarnon ของตัวเองมาใช่ไหม ก็คือสัปดาห์ละห้าชิ้น ตาราง Incarnon ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ไป cap แล้วก็ไปดูเอาเองเนาะ นี่ อ่ะ สัปดาห์ที่หนึ่งมีบาตอน ลาโต้ สกาน่า พิสมา เอ้ย ปารีส ปารีส แล้วก็คุไนเนาะ แล้วมันจะมีบอกด้วยว่า อ่า เป็นของ Mark One หรือว่าอะไรพวกเนี้ย คือมันใส่ได้ทุกชิ้นเลยนะ ไม่ว่าไอไอตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ อาวุธชิ้นนั้นอ่ะจะมีกี่ประเภทก็คือใส่ได้หมดเลย แต่ว่าหนึ่งอันต่อหนึ่งชิ้นนะฮะ แล้วก็ไปแงะออกกับคาวาเลโลกันเอาเองเนาะ สัปดาห์ที่สองก็ประมาณนี้ อันนี้สัปดาห์ที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะฮะ ทั้งหมดก็มีประมาณสักสามสิบห้าชิ้นเนาะ ก็แบ่งเวลาเอาเองแล้วกัน แล้วก็ลองเช็ค ลองเช็คแล้วกันนะว่า อ่า สัปดาห์นั้นๆน่ะ มี Incarnon ของชิ้นไหนมา แล้วเราก็ต้องไปเก็บตามเนี้ยแหละครับ อาทิตย์ละสอง สองชิ้นเนาะ ก็คือสัปสัปดาห์ สมมุติสัปดาห์แรกเป็นอันนี้เนาะ อาทิตย์สองชิ้นเสร็จสัปดาห์ต่อมาคุณก็ไปเก็บอีกสองชิ้นก็เลือกเอาเองแล้วกันเนาะ หรือไม่ก็เช็คเอาตามกลุ่มตามอะไรก็ได้ เอาผมก็ไลฟ์อยู่ทุกวันจันทร์เนี่ยก็มาถามได้ว่า Incarnon อันไหนใช้อะไรประมาณไหนหรือว่าอะไรนะ จะเลือกอันไหนคุ้มกว่าอะไรแบบเนี้ย เออ อันไหน อันไหนควรเลือกก่อน อันไหนควรเลือกหลังอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้ลิงก์ไอ้นี่ไว้ด้วยเนาะ จะได้รู้ว่า อ่า ไอ้พวก Incarnon น่ะมีตารางอะไรบ้าง ผมไม่แน่ใจว่าล่าสุดมันเป็นของอะไรละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ จะพูดอะไรนะลืม เอ๊ะ น่าจะหมดแล้วเนาะสำหรับ Incarnon ใช่ไหมอ๋อใช่ เดี๋ยวไปดู Caballero ด้วย อ่ะ พอเราได้ Incarnon จากไอ้ด่านของไอ้นี่มาแล้ว เราก็ต้องไปหา Caballero เหมือนกัน เพื่อจะติดตั้ง Incarnon เข้าไปที่อาวุธของเรานะฮะ Incarnon Genesis เนาะ แต่กลับไปที่ Caballero ใหม่ ก็เหมือนเดิมเลยครับ Fast Travel แล้วก็ Caballero
These new Grineer may not.
แล้วก็ติดตั้ง Incarnon นะครับ
Here's where it gets interesting.
อ่ะสังเกตว่ามันจะมีโวมีอันนี้พวกนี้เต็มไปหมดเลยเนาะ มันจะแยกระหว่างไอ้ Incarnon ปกติกับ Incarnon Genesis เนาะ พวกนี้ก็ต้องมานั่งติดกันเอาเองนะ
Feeling creative?
ไม่มีอันที่มัน อ่ะ นี่ไง อ่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้ติดเข้าไปเนาะ เราก็จะต้องใช้ อ่า Incarnon ที่เรา อ่า ไป ไปทำ ไปทำ circuit แล้วก็ได้มานะ อันนึง แล้วก็ปืน ปืนนั้นๆ แล้วก็หนังหนอน หนังหนอนที่ก็หาได้จาก Delivery นะครับผม แล้วก็พวกนี้เป็นวัตถุดิบจาก Delivery เหมือนกัน แล้วก็กดนี่ อัปเกรดไปเลย อ่ะ เราก็จะได้มาแบบนี้ เสร็จแล้วปกติมันจะต้องทำ quest เนาะ แต่อันเนี้ยผมทำ quest ของบอ เอ้ย สตัน ของสตันไปแล้ว ใน Incarnon ของอันที่เป็น Prime ครับ ก็คือถ้าเราทำแล้วเราก็จะไม่ต้องทำอีก อันนี้มันเป็น raid เนาะ ผมก็เลือกไปเลย อ่ะ ปกติก็คือทำ quest เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเลือกหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ไปทำ quest ต่อ แล้วก็มาเลือกอีกหนึ่งอัน ก็จะมี buff ต่างๆเนาะ ก็เลือกใช้ตามถนัด หรือว่าไปนั่งดูของหลายๆท่านก็ได้นะฮะ ไอ้ตรงนี้เราจะไม่ลง detail กันแล้วกันนะฮะ crit chance crit damage blah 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 อะไรก็แต่แต่ชานอะไรก็ว่าไปเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้
Okay, bring it to life.
แล้วก็ไอ้ Incarnon ของแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็จะมี
I,
พวก status ต่างๆที่ต่างกันอยู่นะฮะ
I got dibs on your stuff.
ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเช่นอ่าลาตอน raid กับลาตอนปกติแล้วกันเนาะ อันนี้ผมบิวเหมือนกันเป๊ะเลยนะ สังเกตว่านี่ crit chance ของลาตอน raid มันจะเยอะกว่า ลาตอน Prime เนาะแต่ total damage ของ Prime เยอะกว่านะฮะแล้ว status อย่างเออ status เยอะกว่าด้วยเออประมาณนี้มันจะมีต่างกันประมาณเนี้ยครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกอันนะที่เป็น Rage กับ Prime จะต่างกันแบบนี้ นั่นแหละแต่ว่าต้องไปไปนั่งดูของทีละอันอีกทีนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ โอเควันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม ยังไงรบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้งสองช่องทางด้วยผมแล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถอ่าไปถามหน้าไลฟ์ได้นะหรือว่าจะทิ้งไอ้นี่ไว้ก็ได้ ทิ้งคำถามไว้ในดิสลุงแมวก็ได้ครับผมผมก็อ่าสิงสิงสู่อยู่ในดิสลุงแมวนะฮะก็สามารถโดดเข้ามาคุยกันได้หรือเข้ามาเล่นด้วยกันก็ได้นะฮะ ถามไว้ในอะไรก็ได้แหละเออแล้วแต่ประมาณนั้น หรือว่าจะเม้นถามใน YouTube ก็ได้เออยังไงก็รบกวนกันนิดนึงนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนนี้นะก็สามารถ donate ได้นะผมหรือเป็นการเข้าช่วยกันเล่นอ่าให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้หรือว่าจะเป็นการเปย์ skin ก็ได้นะ skin อยู่ด้านล่างของอ่าอะไรนะของทวิตอ่าลองไปดูกันได้นะฮะสามารถ อ่าเออนั่นแหละ donate เป็น skin ได้หรือว่าเป็นแต้มช่องสุ่ม skin ก็ได้เนาะปกติไลฟ์ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะฮะเวลาประมาณ ห้าโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณสักสองสามทุ่มแหละแล้วแต่วันแล้วแต่เกมแล้วแต่รอบเนาะยังไงรบกวนติดตามกันด้วยนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้า Have a new day ทุกคนบาย